สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะกนานะคะ แล้วก็แต่ตอนะคะเรามาที่โรงเรียนดารุนบารอกะห์นะคะซึ่งได้มาหุงข้าวหมกให้กับคณะครูนะคะทานในวันนี้นะคะ
ค่ะ ดารุนบารากะ
ซึ่งน้องที่อยู่กับกนาและก็แต่ตอวันนี้นะคะ ก็คือเป็นคุณครูคนหนึ่งที่สอนอยู่ที่นี่นะน้องชื่ออะไรนะคะ คุณครู
ชื่ออากิดะค่ะ
อากีดานะคะ
อากีดะ
ซึ่งน้องอากีดาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งทานข้าวหมกของโอลีเป็นครั้งแรกได้ชิมนะคะ เดี๋ยวน้องมาบอกความรู้สึกนิดนึงว่าการที่ได้กินข้าวหมกของโอลีวันนี้ได้ชิมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าคำแรกที่กินเข้าไปนะก็คือตอนแรกนั้นคิดว่ามันน่าจะเหม็นเครื่องเทศอะไรพวกนี้เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าภาคใต้หรือว่าทางเอ่อเครื่องเทศของโดยรวมของทั่วไปเนี่ยคือแบบกลิ่นมันจะแรง
อืม ของทั่วไปอืม
จะแรงใช่
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพอกินข้าวหมกแล้วกินข้าวหมกแล้วก็จะรู้สึกง่วงนอนกินเหนียวไก่ก็ง่วงนอนแต่ว่าวันนี้พอมากินก็คือได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกว่ามันละมุนอ่ะแล้วมันไม่มากไปแล้วก็มันก็ไม่น้อยไปมันพอดีอ่ะแล้วก็
อืม อืม เออมันกลมกล่อมมาชาอัลลอฮ์
อร่อยแล้วก็
มาชาอัลลอฮ์
ก็คือแบบเห็นเม็ดข้าวอ่ะแล้วรู้สึกว่าทำไมข้าวนี้มันแปลกจังไม่เหมือนกับข้าวที่กินแล้วก็เม็ดมันจะสั้นๆ
อืม อืม
แล้วก็พอมันพอเราเราหุงข้าวแล้วคือแบบมันมันจะเม็ดมันจะไม่สวยอ่ะแล้วก็มันจะติดกัน
อืมอืม
ใช่
มันทำให้ข้าวหมกไม่ไม่ร่วนซุยแต่ว่าข้าวนี้แบบมันมันพิเศษพอเราเห็นแล้วพอก็ตักใส่จานแล้วมันดูสวยอ่ะก็รู้สึกว่าอยากอยากกินแบบให้อิ่มอ่ะวันนี้แค่ได้ชิมเท่านั้นแหละ
เออ วันนี้นะคะวันนี้เรามาทำให้ชิมนะคะที่นี่นะคะ
ชิม ได้ชิมใช่
เพราะว่าข้าวหมกของโอลีหุงเพียงแค่เวลาเพียงแค่สิบห้านาทีนะคะแล้วก็หนึ่งถุงเนี่ยทานได้ถึงห้า เจ็ดคนหรือว่าสิบคนได้เลยนะคะ วันนี้เรามาทำให้กับคุณครูนะคะ ประมาณสามสิบคนได้ชิมกันนะคะ แล้วก็วันนี้น้องอากีดานะคะ
ค่ะ
ก็เลยพอได้ชิมนะคะน้องบอกว่าอยากจะทานให้อิ่มเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจวันนี้นะคะจัดไปเลยนะคะ
เลยจัดไปเลยวันนี้ไปเลยค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าอยากจะกลับไปทำให้กับพี่น้องที่นครนะคะ ได้ทานด้วยชะลอนะคะ
นคร
ก็ต้องขอบคุณน้องอากีดามากๆเลยนะคะ
นึ่ง น้องธิดา
วันนี้ที่มารีวิวทานจริงชิมจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องบอกว่าจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ หลังจากที่น้องกลับไปทำเองเนาะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ วันรายอก็กะว่าจะใช้ข้าวของ
ของ โอ
โอลี
โอลี
ลี เป็นเมนูเป็นเมนู
เป็นเมนูรับแขกญาติญาติ
เมนูรับแขกญาติญาติเออใช่อัลฮัมดุลิลลาห์
อ่านะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งกับโอลีได้เลยนะคะข้าวหมกของโอลีสามารถทำได้ทุกเทศกาลโดยเฉพาะวันรายอดีนะคะ
อะไร
ทุกคนค่ะนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์